ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม และยังมีบริการกด game pass และผลใน Blox Fruits อีกด้วย และยังมีบริการรับกดเพชรอีกด้วยนะ สนใจลิงก์ติดต่ออยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม อ่ะก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผม Diw tv นะครับผมเล่นเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับอยู่ใน map กาวพีชนะครับผมทุกคนนะฮะก็มาอยู่กันใน map นะครับเกากาวกันอีกแล้วนะครับผมทุกคนนะโอเคมาครับในวันนี้นะครับทุกคนนะเรานะครับก็จะมาบอกนะผมว่าบอสแต่ละตัวนะทุกคน drop อะไรนั่นเองนะครับผมทุกคนก็นะก็จะมาบอกกันนะครับผมแต่ถ้าเรื่องโอกาส drop นี่บางตัวผมก็ไม่รู้บางตัวผมก็รู้นะ <laughs> เออผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะสำหรับบางตัวแบบอาจจะ drop ศูนย์จุดหนึ่ง อาจจะ drop หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับผมทุกคนนะแต่ว่าสำหรับอ่าบอสแต่ละตัวเนี่ย drop อะไรนะครับผมรู้นะแต่ผมก็จะมาบอกทุกคนเลยนะผมบางคนก็ยังไม่รู้เนาะโอเคทุกคนก่อนที่ทุกคนนะครับจะไปรับชมคลิปนี้ทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราก็ไปรับชมคลิปกันเลยนะครับผมทุกคนโอเคไปกันเลยมาทุกคนครับเดี๋ยวเราก็มาเริ่มก่อนเลยดีกว่านะทุกคนเราจะไปเกาะอะไรดีครับเออเกาะที่ไม่ drop นะผมขอจะไม่เอามาแล้วกันนะครับผมจะเอาแต่เกาะที่ drop นะทุกคนมาเรามาเริ่มกันจากโซนนู้นแล้วก็ไล่มาโซนนี้นะทุกคนนะก็คือว่าเดี๋ยวเราครับจะไปเกาะทรายนะทุกคนเนาะโอเคเกาะทรายนะทุกคนมาเกาะทรายเนี่ยทุกคนครับก็จะมีบอสตัวหนึ่งนะครับทุกคนเนาะเป็นบอสบีเซนโตนะทุกคนนะเออบอสบีเซนโตนะทุกคนเนี่ยบอสบีเซนโตนะจะเกิดทุกๆสิบนาทีนะทุกคนนะพอมันเกิดมันจะเกิดตรงหลังตรงนี้ครับทุกคนนี่ตรงนี้นะนี่มันจะเกิดข้างบนตรงนี้เลยตรงนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นบอสตัวเหลืองๆเนาะเหมือนตัวนูบอะทุกคนนะเออมันก็จะ drop นะทุกคนแล้วมันก็จะใช้บีเซนโตในการฟาดฟันเรานั่นเองนะครับผมเราก็ต้องสู้กับมันนะผมทุกคนนะมันก็ drop บีเซนโตนะทุกคนดาบบีเซนโตนะครับโอกาสนี่ถ้าผมจำไม่ผิดนี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไหมหรือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะผมก็จำไม่ค่อยได้เนาะเออใครรู้ก็แบบว่าใครรู้บอสแต่ละตัว drop อะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้นะเพื่อเป็นความรู้ให้กับคนที่ยังไม่รู้นะทุกคนนะโอเคก็ตรงนี้นะผมสำหรับอ่าบอสบีเซนโตนะทุกคนโอเคครับบอสต่อไปนะทุกคนนะเกาะลอยฟ้านะทุกคนบนเกาะลอยฟ้านะครับนี่ครับขึ้นมาเลยทุกคนนะโอเคบนเกาะลอยฟ้านะขึ้นมานะทุกคนเราก็จะเจอเจ้าหูกระต่ายครับผมตัวนี้ค่อนข้างที่จะตีแรงอยู่นะทุกคนนะโอเคทุกคนเนี่ยเราก็ตีไปนะผมทุกคนถามว่าพี่ครับบอสตัวนี้ drop อะไรนะครับผมบอสตัวนี้นะทุกคน drop นะครับผมทางด้านของนะฮาคิราชันนั่นเองนะครับทุกคนนะโอกาส drop นะผมเห็นเขาพูดกันมาว่านะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมทุกคนโอ้โหเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ผมคิดว่าออกโคตรพ่อโคตรแม่ยากนะครับเออ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนเนาะสำหรับบอสตัวนี้นะจะ drop นะครับผมเนาะแต่ก็ยังมีโอกาสได้อยู่นะทุกคนก็ผมเห็นนะคนเมนที่ได้จากอ่าเจ้าตัวนี้ไปก็หลายคนแล้วนะผมนะได้ไปก็หลายคนแล้วเนาะเออแต่ผมนะผมซื้อเอานะใช้ Robux ซื้อเอาเลยนะครับผมเออพอดีว่ามีตังค์อะครับอื้อหยอกหยอกนะครับผมเออหยอกนะเออก็เพื่อมาเอามาฆ่านี่แหละฆ่าคนเล่นนี่แหละ <laughs> หยอกหยอกนะครับผมต่อไปนะทุกคนเราจะไล่โซนไปเนาะโอเคด้านนี้ก็บอสนะครับบอสสลามไม่ได้อะไรนะทุกคนครับโอเคด้านนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับโอเคเดี๋ยวเราก็ ไปทางด้านของบอสตรงนู้นก่อนเลยนะครับผมนะไปบอสเกาะหิมะก่อนนะทุกคนโอเคเราก็เดินทางไปเกาะหิมะแล้วทุกคนนี่ครับเกาะหิมะนี่ก็มีขายพวกฮาคิเราจะอยู่ด้านหลังเนาะเป็นฮาคิเกาะกับสังเกตเนาะสังเกตอยู่นี่นะครับเกาะน่าจะอยู่ด้านหลังนะผมจำไม่ผิดนะโอเคทุกคนเราก็มาเกาะนี้นะผมนะเจ้าบอสเนี่ยทุกคนนะครับมันก็จะเกิดอยู่นะครับด้านหลังเลยนะมันจะเกิดอยู่ด้านหลังเลยครับเราก็ต้องวิ่งไปนะทุกคนครับอืมนี่มาด้านหลังตรงนี้นะทุกคนมาอ่ามาตรงนี้ครับนี่ทุกคนเห็นไหมน่ามันจะเกิดตรงนั้นโอเคมันมาแล้วทุกคนเนี่ยเราก็ตีไปเลยครับอ่าตีตรงนี้ไปนะทุกคนโอกาสนะผมจะ drop เจ้าโยรุนะผมทุกคนนะเออสำหรับใครที่ไม่มีนะครับ Robux นะทุกคนก็สามารถอ่ามาตีเจ้าดาบโยรุตรงนี้ได้นะทุกคนเนาะมันคือบอสดาบโยรุนะทุกคนตีไปนะผมโอกาสที่จะได้ก็น่าจะอ่าศูนย์จุดเท่าไหร่นี่แหละนะครับผมเออแต่แต่มันเป็น fake โยรุนะไม่รู้ว่ามันจะเหมือนโยรุอันนี้หรือเปล่านะผมก็ไม่แน่ใจผมก็ไม่เคยได้เหมือนกันเนาะนะครับแต่ก็ถ้าใครรู้นะครับผมว่ามันเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมนะผมรู้แต่จุดหานะผมแต่ข้อมูลเกี่ยวกับบางอันนี่ไม่ค่อยรู้นะครับผม <laughs> เออเออนะผมอะโอเคทุกคนก็ตรงนี้ก็จะเป็นเจ้าโยรุเนาะทุกคนเนาะผมไม่รู้ว่า fake โยรุที่มันเขียนวงเล็บด้านหลังเนี่ยจะต่างกับเจ้าโยรุที่ซื้อจาก Robux หรือเปล่านะผมว่ามันก็อาจจะไม่ได้ต่างมากนะครับ damage มันก็น่าจะเท่ากันแหละเนาะโอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราก็ไปดูอันต่อไปเลยดีกว่านะผมอันต่อไปนะทุกคนก็เป็นบอสนะครับผมโยรุ วี สอง นะครับหรือว่า ทู โยรุที่ทุกคนรู้จักนะครับผมแล้วก็บอสตรงนี้นะทุกคนเนี่ยมันจะเกิดตรงนี้เลยนะครับผมมันก็จะใช้โยรุ วี สอง แล้วนี่นี่ครับอ่าจะเกิดตรงนี้เลยทุกคนเนี่ยยืนตรงนี้มันจะเกิดยืนอยู่ตรงนี้เลยทุกคนก็มาตีมันเนาะโอกาสนะครับผมก็จะได้โยรุ วี สอง นะครับแต่โอกาสนี่น่าจะ ศูนย์จุดหนึ่ง หรือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณนี้แหละทุกคนเนาะไม่เกินนี้นะผมโอกาสได้ก็จะแบบใกล้ๆเคียงประมาณนี้เนาะนี่ครับก็ตีบอสตรงนี้นะครับผมก็จะได้นะครับผมสำหรับทางด้านโยรุ วี สอง นั่นเองนะครับผมนะมาทุกคนก็มาจุดสุดท้ายแล้วทุกคนนะเออมาจุดสุดท้ายแล้วทุกคนก็เป็นจุดที่แม่งเพิ่งอัพเข้ามานะแล้วก็เป็นจุดที่แบบว่าโคตรเพียผมรู้สึกว่าเพียที่สุดแล้วตั้งแต่ที่ผมทำคลิปมานะเป็นจุดตรงนี้นะผมทุกคนก็คือจุดนับตีบอสแซนนั่นเองนะครับผมทุกคนก็เจ้าบอสแซนนะครับก็จะเกิดตรงนี้นะทุกคนกลางวงล้อมเลยนะผม <laughs> เกิดกลางวงล้อมเลยนะเกิดตรงนี้นะทุกคนแล้วมันก็จะยืนโง่ๆตรงนี้นะครับแล้วเราก็มาตีมันทุกคนโอกาสที่จะได้ผลนะครับก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเจ้าบอสแซนผมขอบอกไว้ก่อนมันจะ drop ผลแซนนะทุกคนก็เป็นผลของมันเองนะผมผลแซนก็คือน่าจะตามชื่อเลยนะครับแซนนะผมมันจะ drop ผลแซนเนาะโอกาสได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมแต่ถ้าใครอยากดูรีวิวว่าเป็นยังไงเนี่ยก็สามารถย้อนดูคลิปผมได้ที่เพิ่งลงเมื่อวานนะครับผมนะสามารถดูได้เลยนะผมทุกคนอ่าลองเข้าไปดูในช่องได้นะครับผมอ่าลองเข้าไปดูเลยทุกคนการรีวิวการหาผลแซนนะครับผมมีสองวิธีนะครับอยากรู้ก็ไปดูคลิปนั้นได้เนาะโอเคทุกคนก็สำหรับนะครับการตีนะครับและบอส drop ของอะไรนะครับเออบอส drop อะไรบ้างก็น่าจะหมดแล้วล่ะทุกคนก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะผมว่าก็น่าจะหมดแล้วนะผมสำหรับอ่าการ drop นะทุกคนถ้าผมผิดพลาดตรงไหนหรือว่าข้อมูลตกหล่นหรือข้อมูลผิดพลาดตรงไหนทุกคนก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมก็ขออภัยมาณที่นี้ไว้ด้วยนะถ้าผมผิดตรงไหนเนาะหรือว่าพลาดตรงไหนไปนะผมโอเคก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะทุกคนถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะผมทุกคนเดี๋ยวเราก็เจอกันคลิปหน้านะคลิปหน้าทุกคนอยากให้ผมทำอะไรกับแบบนี้เนี่ยก็คอมเมนต์บอกได้นะผมโอเคก็สวัสดีขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม